สวัสดีครับ อยู่กับผมอาร์ตจากช่อง NFT Asset อีกแล้วนะครับ ก็ จริงๆ คลิปนี้จะซ้ำกับคลิปที่เป็นภาษาอังกฤษเนาะแต่ว่ามีเพื่อนๆถามเข้ามาว่าช่วยทำคลิปภาษาไทยให้หน่อยได้ไหมจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ ก็เลยทำเป็นคลิปภาษาไทยด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ ถ้าเพื่อนๆที่อยู่ในวงการคริปโตเนาะก็จะเจอวิกฤตตัวหนึ่งของเหรียญ Luna ส่งผลกระทบกับตลาดคริปโตทั้งหมดเลยทำให้ ขาดความน่าเชื่อถือ แล้วก็ทำให้ราคาคริปโตเนี่ยหลาย ๆ ตัวเนี่ยร่วงลงมามากมายทีเดียว ซึ่ง ต้องบอกก่อนว่าวิกฤต Luna เนี่ยจริง ๆเขามีคนสันนิษฐานไว้นะครับ ก็คือทางเว็บของต่างประเทศเนี่ย เท่าที่มีข้อมูลแล้วอ่านมาน่าจะได้ข้อมูลมากที่สุดเนี่ยเขาชื่อเชนวิสานะครับ ก็ พยายามรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เดี๋ยวผม อาจจะไม่ได้เล่าตรงนั้นเหมือนคนอื่นๆเนาะเพราะว่าเห็นมีหลายคนเนี่ยเขาเล่าแล้วนะครับ ก็ มันเป็นสิ่งที่บ่งบอกเราว่า เอ้ย คริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันมีความผันผวนสูงเนื่องจาก demand และ supply นะครับ เหมือนแบบช่วงนี้มีคนต้องการเยอะราคามันก็สูง ช่วงนี้มีวิกฤตคนไม่ต้องการ ราคามันก็จะต่ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่ผมจะมาพูดเนี่ยน่าจะเป็นพูดเรื่องของ ประโยชน์ของคริปโตว่ามันใช้งานอะไรได้บ้าง ในมุมมองของผมนะ แล้วก็ตอนนี้สรุปมันเป็นวิกฤตหรือมันเป็นโอกาสกันแน่นะครับ ผมขอเล่าเกี่ยวกับตัวผมย้อนไปนิดนึงนะครับ เมื่อ 19 ปีที่แล้วเนาะเมื่อ 19 ปีที่แล้วเนี่ย ผมเองก็เคยเป็นเกมเมอร์ คนหนึ่งเหมือนกัน แต่สมัยก่อนเนี่ย e-sport หรือเกมเมอร์มันยังไม่มีเหมือนสมัยนี้นะครับ ช่องทางการหาเงินของเหล่าเกมเมอร์สมัยก่อนก็คือเล่น แล้วก็เอาของมาขายเป็นเงินจริงนะครับ อย่างสมัยก่อนเนี่ยมีเกมเกมหนึ่งชื่อ Ragnarok Online นะครับ ก็น่าจะเป็นเกม ออนไลน์ที่ดังเกมหนึ่งสมัยก่อนเลยทีเดียว แล้วก็เวลาจะเล่นเนี่ยก็ ต้องเล่นกับเพื่อนๆหลายๆคนช่วยกันหาของเก็บเลเวลแล้วได้ของออกมานะครับ แล้วก็จะมีของบางอย่างที่มีมูลค่ามาก แล้วก็เอาไปขายได้นะครับ ผมขอเคลมเลยนะว่า ผมเป็นคนแรกที่ได้หมวกที่ชื่อว่า Grand Circlet นะครับ ผมขอเคลมเลยนะ ของเซิร์ฟเวอร์ Official Server แรกเนาะตอนนั้นเนาะ ถ้าจำไม่ผิดจำไม่ได้ว่าเป็น Ragnarok 1.2 หรืออะไรสักอย่างเนี่ย คือผมมั่นใจว่าผมเป็นคนแรก เพราะไม่เคยมีคน โพสต์ขายมาก่อน ผมเป็นคนแรกที่โพสต์ขายในเว็บประมูลสมัยก่อนเนาะ ก็หมวกตัวนี้ผมได้มายังไงก็คือมัน drop จากบอสชื่อ Orc Lord นะครับ หมวกตัวเนี้ย นะครับ แต่ว่า Orc Lord ยังไม่เข้า สิ่งที่ผมได้คือผมเปิดกล่องชื่อโอบูบ็อกเราได้มานะครับ ความน่ากลัวของมันก็คือสมัยก่อนเนี่ย ผมเป็นคนที่เล่นคอมที่บ้านเกือบตลอดนะครับ หลังจากที่ผมเปิดได้หมวกเนี้ยแล้วก็ไปนั่งอยู่ที่ เมืองในเกมชื่อโมร็อกเนาะขอเท้าความเยอะนิดนึงนะครับเชื่อไหมว่าตัวผมโดนแฮ็กโดนคนแบบล็อกรหัสซ้อนทั้งๆที่ผมไม่เคยไปเล่นตามร้านอินเทอร์เน็ต ต้องบอกแบบนี้ฉะนั้นผมเลยเดาว่าสมัยก่อนความปลอดภัยมันอาจจะยังไม่ค่อยมีแล้วก็คนที่แฮ็กผมเนี่ยถ้าไม่ใช่คนที่เก่งคอมมากๆก็คือ เหมือนทีมงานอะทีมงานอะของพวก GM อะไรเงี้ยมาแฮ็กผมก็จะเอาหมวกตัวนี้เองซึ่งก็มีหลักการล็อกซ้อนสู้กันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ อ่ะจะบอกที่มาว่าสมัยก่อนเนี่ย ระบบเนี่ยเวลาจะได้ไอเทมสำคัญสำคัญมาเนี่ยคือมี2อย่างนะคือคุณต้องรีบขายคุณไม่สามารถเก็บไว้ได้มันร้อน กับ2คือคุณต้องทำให้มันหายไปเพราะถ้าคุณไม่ทำให้มันหายไปเนี่ย แล้วคุณตัวคุณเองเป็นคนตัวเล็กๆมี power ไม่พอแล้วเป็นเด็กตัวเล็กๆอย่างผมสมัยก่อนเนี่ย คือหนึ่งเลยคุณจะโดนเพื่อนคุณอะที่อยู่ใกล้ๆเอ้ยยืมหน่อยเอามาใส่หน่อยแล้วมันจะไม่คืนแล้วมันจะหายไปเหมือนกันครับก็สิ่งที่ทำได้คือถ้าคุณได้อะไรดีๆมาสมัยก่อนแล้วคุณแบบเป็นเด็กตัวน้อยๆอย่างผมก็คือเอาไปขายตามร้านเกม แต่ก็จะมีของหลายๆอย่างที่ เอาไปขายณวันนั้นอย่างเช่นว่าผมเอาแกน circuit เนี่ยไปขายนะครับ ก็อาจจะได้ตังค์เลย แต่บางครั้งที่เราเอาไปขายเนี่ยคนที่ซื้อเราเขาก็ไม่ได้ซื้อตรงก็เหมือนกับพวกที่โกงสมัยนี้นั่นแหละบางคนเขาก็บอกว่าเอ้ยส่งของในเกมมาก่อนเดี๋ยวเขาจ่ายตังค์ให้แต่พอเราส่งไปเขาวิ่งหนีออกจากร้านเกมอะไรอย่างเงี้ยก็มี หรือบางคนเนี่ย เราไปถึงปุ๊บอันนี้ผมเคยไปกับเพื่อนที่ถ้าจำไม่ผิดเป็นเซ็นทรัลบางนามั้งผมอยู่บางเขนนะสมัยก่อน ไปถึงปุ๊บเราก็บอกว่าเฮ้ยโอนตังค์ให้เราก่อนตกลงกันไว้แบบนั้นเดี๋ยวเราจะ ส่งของในเกมให้ เขาไม่ให้เงินเราแล้วก็เขาเอาคนมายืนล้อมร้านอะร้านเกมอะประมาณ 5-6 คนแล้วผมไปกับเพื่อนแค่2คน อะไรอย่างเงี้ยเราก็ จบที่ว่า เราก็ไม่ส่งของในเกมให้เพราะเรากลัวเราไม่ได้เงินจริง นะครับ ก็คุยกันอยู่นานเลยก็ตกลงเขายอมจ่ายเงินจริงมาก่อนเราก็เลย คือเสียเวลาไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับอ่ะอันนี้คือสมัยก่อน เมื่อยังไม่มี NFT นะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ย คล้ายกันเลยลักษณะคล้ายกันเลยคือเวลาเราเล่นเกมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกมในอินเทอร์เน็ตต่างๆเนี่ยเรามีได้ไอเทมหายากมาเนี่ย มันง่ายขึ้นคือเราสามารถเอาไปขายในรูปแบบ NFT ได้เลยเพราะว่าเกมเขาดีไซน์มาแบบนั้นแล้วก็สามารถขายตามเว็บ NFT ได้หรือว่าขายตามเว็บของพวก Crypto Exchange ได้เลยนะครับ ซึ่งผมมองว่าอันนี้เป็นข้อดีสำหรับเด็กๆสมัยนี้นะครับไม่เหมือนสมัยผมคิดดูดิสมัยผมสมัยก่อนอายุประมาณสัก 19-20 เนี่ยนะครับแล้วเวลาไปไหนอาจจะไปคนเดียวหรืออะไรเงี้ย ไปร้านเกมซึ่งในร้านเกมมันมี5-6 คนเวลาจะไปต่อรองหรือเวลาโดนข่มขู่อะไรเงี้ยมันจะจัดการค่อนข้างยากนะครับแต่สมัยนี้คือเด็กๆใช้อินเทอร์เน็ตเป็นใช้อะไรเป็นถ้าใช้ในทางที่เป็นประโยชน์นะอย่างเช่นเขาได้ของหายากมาอย่าง NFT อย่างในเกมหรืออะไรเงี้ยเด็กๆสามารถขายได้เลยอันนี้ผมมองว่าเป็นประโยชน์นะครับ แต่ว่า อันนี้ มันก็คือสิ่งที่เป็นประโยชน์ แต่คริปโตมันสามารถเป็นโทษได้ด้วยอย่างเช่นวิกฤตที่เราเห็นกันเนี่ย นะครับคือทุกอย่างเลยมันมีดีและมีไม่ดีในตัวมันเองเหมือนคนทั่วไปอ่ะมีคนดีคนไม่ดีคริปโตเองก็มีทั้งวิธีการดำเนินงานที่ดีและวิธีการดำเนินงานที่ไม่ดีนะครับ เราก็ต้องรู้ทั้งสองด้านแล้วเราก็ต้องระวังนะครับว่าเราจะ จัดการกับมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะอันนี้ผมพูดให้ฟังเนาะ ทีนี้มาดูวิกฤตที่เกิดขึ้นกันบ้างนะครับว่า UST เนี่ยเกิดอะไรกับเขานะครับคร่าวๆแล้วกันผมอธิบายง่ายๆไม่เอาซับซ้อนเนาะ แล้วก็อาจจะไม่ได้เอาแบบเป๊ะๆจ๋าเลยเพราะว่ามันมีคนอธิบายไปเยอะแล้วนะครับ ทีนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับก็จริงๆถ้าอธิบายตามเชนวิศาสตร์นะครับ ก็มันจะมีอะไรยาวเลยแต่ผมเอาสั้นๆแล้วกันคล้ายๆกับว่านะไม่ได้เป๊ะนะครับคล้ายๆกับว่า UST เนี่ยมีคนถือไว้เยอะเนื่องจากมีการใช้งานแพร่หลายนะครับแล้วก็มีคนโจมตีโดยการเอาเหรียญของ UST เนี่ยมาเทขายออกตลาด เป็นก้อนใหญ่ใหญ่มากๆจนทำให้คน เรียกว่าอะไรจนทำให้ราคาของมันเนี่ย ระบบของราคามันเนี่ยเสียไปราคามันก็เลยลดต่ำลงกว่า1เหรียญนะครับลดลงกว่าต่ำกว่า1เหรียญ คนก็เลยเหมือนกับ เหมือนคนที่1ขายคนที่2เห็นคนที่2ก็ตกใจคนที่2ก็ขายคนที่3เห็นคนที่3ตกใจคนที่3ก็ขาย มันเลยเกิดการเหมือนกับว่าไม่อยากใช้เหรียญนี้เป็นเหรียญกลางแล้วอ่ะ UST เนี่ยก็เลยเทขายกันออกมานะครับ ประมาณนั้นทีนี้ ลองมาดู เหรียญที่เขาบอกว่าเป็นเหรียญกลางหรือ stable coin เนี่ยใน Coin Market Cap สัก3เหรียญนะครับ คร่าวๆเนี่ย ที่มองว่าเหรียญนี้โดนโจมตีเนี่ยง่ายที่สุดเพราะว่า เนื่องด้วยปริมาณเหรียญหรือ volume ของเหรียญเนี่ย ถ้าลองสังเกตนะครับUSDC สีน้ำเงินนะครับ มีประมาณ 48.5 billion นะครับ แล้วก็ UST สีแดงเนี่ยมีประมาณแค่ 15.7 billion ครับแล้วก็ USDT นะครับ เหรียญสีเทาๆ ส้มๆ เนี่ยนะครับ มีมูลค่าอยู่ที่ 83.15 billion นะครับ ก็เนี่ยหลังจากที่เห็นเลยเห็นง่ายๆ อย่างสมมติผมสุ่ม stable coin มา 3 ตัวเนี่ย คุณจะเห็นว่าไซส์ของ UST เนี่ยมันเล็กที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะโจมตีเนี่ยเขาจะใช้มูลค่าเงินน้อยที่สุดในการโจมตี นะครับ เขาก็เลยเลือกที่จะไปถือ UST ไว้แล้วก็เทขายมันออกมา ด้วยเหมือนกับเรียกว่าอะไรอ่ะ สมมติ เขาทำแค่นิดเดียวอ่ะ มันก็เอฟเฟกแล้วเพราะว่าเหรียญมันมีน้อย แต่ว่าถ้าตัวอื่นอ่ะเขาทำอ่ะ สมมุติว่าทำในลักษณะเดียวกันมันอาจจะเอฟเฟกน้อยกว่า เพราะว่าเขาต้องใช้เงินที่เยอะ ต้องบอกแบบนี้เขาต้องใช้เงินที่เยอะในการกระทำนะครับ ในการโจมตีเหรียญอื่นๆ อ่ะโอเค ทีนี้มันมีอีกข้อมูลหนึ่งที่เขาบอกก็คือว่า UST เนี่ยด้วยตัวมันเองเนี่ยเรียกว่า ไม่ได้มีเงินรองรับเป็นเงินจริง แต่ว่าใช้ BTC หรือว่าเหรียญดิจิทัลด้วยกันเป็นตัวค้ำ แต่ว่าเหรียญอื่นๆเนี่ย ใช้เงินจริงเป็นตัวค้ำอ่ะอธิบายอย่างนี้ก่อนเขาเคลมว่านะครับ เพราะฉะนั้นเหรียญอื่นๆเลยมีความ stable มั่นใจได้ว่ามันเป็นเหรียญที่ stable มากกว่า หรือเป็นเหรียญที่จะคงอยู่ที่1ดอลลาร์มากกว่านะครับ อันนี้ผมอธิบายอย่างนี้ให้ฟังก่อน ถ้ามาดูใน Coin Market Cap นะครับ สันนิษฐานพวกนี้ ส่วนตัวผม อันนี้ส่วนตัวผมนะครับ ที่ดูจากกราฟนะใน Coin Market Cap คุณลองมาดูที่ USDT ถ้าเขาเคลมว่าตัวเขาเองเป็นหนึ่งเหรียญจริง ๆ แล้วมีเรียกว่าอะไร มีสินทรัพย์ที่เป็นเงินจริงค้ำประกัน เหรียญทั้งหมดเนี่ยมูลค่ามันควรจะอยู่ที่ประมาณ1หรืออาจจะมีขึ้นลงเล็กน้อยนะครับ แต่มันก็ไม่ใช่ อันนี้คือ all time frame นะ คุณเห็นไหม มันมีสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันมีสิ่งที่เกิด min เกิด max เหมือนกับเหรียญมันก็แกว่งได้อะ มันไม่ได้ stable เป๊ะเลย ซึ่ง จริง ๆ โดยโครงสร้างเนี่ยมันแทบจะเหมือนกับ UST เลยเห็นไหมนะครับ หรือมาดูตัวเหรียญของ USDC นะครับ ผมขอกด all time frame เหมือนกัน คุณเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นไหม USDC ก็เคลมว่าเหรียญของเขาเนี่ยมีการ back up นะครับ เพราะนั้น stable coin มันควรจะอยู่ที่ 1 เหรียญ แต่ว่าคุณลองดู history ของเหรียญสิ มันก็มี min max มีขึ้นลงมีแกว่งได้เหมือนกันถูกไหม นะครับ เพราะฉะนั้นมุมมองผมเนี่ยคำกล่าวที่ว่า เหรียญเหรียญนั้น ถูก back up ด้วยเงินจริง เหรียญเหรียญนั้นถูก back up ด้วย BTC เนี่ย แล้วมันมีความต่างกัน เหรียญที่ถูก back up ด้วยเงินจริงจะมีความเสถียรกว่าเนี่ย มุมมองผมมองว่ามันไม่จริงนะ อันนี้ผมบอกก่อน เพราะถ้ามันจริงมันไม่ควรจะแกว่งขนาดนี้ เนี่ยมันแกว่งขึ้นไปตั้ง 3% เนาะแกว่งขึ้นลงเนี่ย หลังๆมันดีขึ้น สิ่งที่ผมมองก็คือว่ามันเหมือนกันหนึ่งอย่างคือถ้ามันมีคนถือเยอะ จำนวนเหรียญที่มันเยอะนะครับเวลามีใครทำอะไรมันอาจจะเอฟเฟกต์น้อยหน่อยแค่นั้นเองแต่สิ่งที่เห็นเลยวันนี้ก็คือว่า UST เนี่ยโดนโจมตีไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้น stable coin อื่นๆมุมมองของผมคือ เมื่อวันนี้คนที่เขาทำแบบนี้เขามีเงินมากพอเนาะแล้วเขาก็ได้กำไรจากการโจมตีครั้งนี้เห็นว่าประมาณ 30,000 ล้านนะครับ เขาก็น่าจะมีเงินมากพอที่จะไป attack เหรียญอื่นๆด้วยนะครับ ซึ่ง ดังนั้นเนี่ย stable coin เนี่ยก็ มีความผันผวนได้เหมือนกันต้องบอกแบบนี้เนาะเหมือนกับถ้าคนเทขายเหมือนกับเนี่ยอย่างเงี้ยคนถือ USDT แล้วมีความวิตกกังวลเนี่ยเทขายเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้เกิดเหมือนกับ panic sell หรือกับทำให้ค่ามันลดลงได้เหมือนกับ UST เหมือนกันอันนี้มุมมองของผมนะครับมุมมองของผมนะเพราะฉะนั้น stable coin เนี่ยก็ไม่ได้ว่าจะปลอดภัยทีนี้มาดูกราฟที่หน้าหลักของ coin market cap กันบ้างนะครับก็จะเห็นว่าเหรียญหลายๆเหรียญเนี่ยมีราคาที่ลง แล้วก็มีเหรียญ standard หรือ stable coin บางเหรียญที่ราคาขึ้นเพราะว่าอาจจะมีคนที่เทขายเหรียญปกติแล้วมาขายเหรียญมาซื้อเป็นพวกเหรียญ stable coin ไปเพราะเชื่อว่า stable coin เนี่ยมันจะดีกว่า ผมอธิบายแยกแบบนี้เนาะคือความผันผวนของ stable coin มีไหมมี แต่ถ้าเกิดเรียกว่าอะไรอ่ะมันเหมือนกลายเป็นเหรียญมีมช่วงนี้ก็คือมีคนเชื่อถือมันมากกว่าเหรียญอื่นๆแล้วคนแห่เข้าไปถือมันก็เลยทำให้ราคาเนี่ยมันดีดพุ่งขึ้นเห็นไหม เหรียญของบัตดีเป็นเหรียญ stable coin ตัวหนึ่งเหมือนกัน ก็มีราคาพุ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆ stable coin เนี่ยปลอดภัยกว่าเหรียญอื่นนะเวลานี้แต่ว่ามีความผันผวนได้เหมือนกันอันนี้เพื่อนๆก็ต้องระวังเนาะนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆในเหรียญในคริปโตเนี่ยผมมองว่า มีความผันผวนได้ทุกเหรียญนะครับมากน้อยแล้วแต่ช่วงนี้ stable coin ผันผวนน้อยหน่อยมีความน่าเชื่อคนก็เลยมีความน่าเชื่อถือเหรียญ stable coin เนี่ย เยอะหน่อยนะครับ แต่ทีนี้เนื่องจากวิกฤตที่เกิดขึ้นเนี่ยเนื่องจากเหรียญ UST เนี่ยหรือกับ Luna เนี่ยเป็นเหรียญที่ค่อนข้างมี market cap หรือว่าปริมาณเนี่ย ค่อนข้างสูงในตลาดนะครับมันก็เลยทำให้คนเกิดความวิตกกังวลไปด้วยแล้วก็เทขายเหรียญหลักสำคัญหลายๆอย่างนะครับ ทีนี้ถามว่าคริปโตยังน่าถืออยู่ไหมนะครับ ผมขอยกตัวอย่างตัวหนึ่งแล้วกันก็คือเมื่อประมาณ24 ปีก่อนนะครับ อันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพ่อของเพื่อนผมนะซึ่งผมเคยไปคุยกับท่านอยู่ว่า คุณพ่อทำไมคุณพ่อทำธุรกิจอะไรยังไงทำไมแบบว่าประสบความสำเร็จจังเลยต้องบอกแบบนี้นะครับ เขาก็เล่าให้ฟังว่า24ปีก่อนเนี่ยในไทยเนี่ยมันมีวิกฤตต้มยำกุ้ง ซึ่งเขาเป็นคนที่ทำร้านเล็กๆขายของอยู่แล้วก็ถือเงินสดเป็นหลักนะครับไม่ค่อยเน้นแบบว่าซื้อเป็นอสังหาริมทรัพย์ไว้ต้องบอกแบบนี้ ตอนวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยนะครับราคาบ้านในไทยเนี่ย มันเรียกว่าอะไรนะอสังหาริมทรัพย์มันเฟ้อมากแล้วราคาบ้านมัน ตกมากเหมือนกับบ้านจำนวนบ้านมันมีเยอะแต่ไม่มีคนซื้อเลยนะครับราคาบ้านมันก็เลยตกลงมาประมาณ 50% นะครับ พ่อของเพื่อนผมเนี่ย เขาเห็นโอกาสตรงนี้นะครับเขาถือครองเงินสดไว้แล้วเขามองว่า ถึงอนาคตต้มยำกุ้งมันจะยังไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ วิกฤตการเงินมันยังไม่หมดไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็เลยเห็นว่าไม่นานหรอกเดี๋ยวมันก็คงจะดีขึ้นเขาก็เลยเลือกที่จะเปลี่ยนเงินสดของเขา บางส่วน ไปซื้อบ้านพวกนี้ที่มันราคาลด 50% เขาก็แบบไปซื้อบ้าน ที่แบบข้างบ้านเขาสองหลัง บ้านที่นนท์แบบลึกๆหลังใหญ่หลังนึงไปซื้อคอนโดไปซื้อที่ดินอะไรอย่างเงี้ยเขาซื้อหลายอย่างนะครับเท่าที่เขาเห็นว่าเหมาะสมกับเงินเขาสามารถทำได้แล้วราคา ที่ไปดูเนี่ยมันเหมาะสมนะครับปรากฏว่าผ่านไปแค่ประมาณ13เดือนเองนะครับราคาของทุกอย่างที่เขาซื้อไว้เนี่ยกลับมาเป็นปกติ กลับมาเป็นปกติ อันเนี้ยมุมมองผมชี้เห็นเนาะ ว่า ของเนี่ยที่มันมีราคาอยู่เท่านี้มันก็ควรเป็นเท่านี้แหละ วันใดที่เราเห็นมันลดราคาเนี่ยมันก็อาจจะเป็นโอกาสของเราที่เราอาจจะไปลงทุนนะครับแล้ววันใดวันหนึ่งถ้าราคามันกลับมานะครับมันก็จะเป็น เรียกว่าอะไรอ่ะ ผลประโยชน์ของเรานะครับแต่อันนี้เพื่อนๆต้องตัดสินใจเอาเองนะต้องตัดสินใจเอาเองนะครับ มุมมองของผมเนี่ยอยากให้เพื่อนดูว่า วันหนึ่งถ้าสินทรัพย์มันมีราคาที่ลดลง กว่าจุดปกตินะครับ แล้วให้เวลาผ่านไปสักนิดนึงนะครับราคาสินทรัพย์เพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะคุ้มกับที่เพื่อนๆลงทุนหรือเปล่านะครับ หวังว่าผมตอบแบบนี้น่าจะให้มุมมองกับเพื่อนๆได้เนาะ เพราะฉะนั้นในตลาดคริปโตตอนนี้นะครับมันก็เหมือนกับราคามันลงเยอะแต่ผมตอบไม่ได้นะว่าราคาปกติของตลาดคริปโตหรือเหรียญแต่ละตัวเนี่ย มันควรจะเป็นเท่าไหร่ BTC มันควรจะเป็นเท่าไหร่ Ethereum ควรจะเป็นเท่าไหร่ เราควรจะลงทุนไหม ถ้าเราลงทุนไป มันจะเกิดความผันผวนอีกหรือเปล่าตอบได้แค่ว่า ราคามัน ร่วงจากจุดที่มันอยู่สูงสุดเนี่ยค่อนข้างเยอะเนาะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อันนี้ต้อง ฝากเพื่อนๆตัดสินใจกันเองนะครับว่าการลงทุนทุกอย่าง มีความเสี่ยง นะครับ จะลงทุนดีไหม มันจะดีหรือเปล่า เพื่อนๆต้องตัดสินใจเอาเองนะ หรือเพื่อนๆที่ถือคริปโตอยู่แล้วอยากไปถือเป็น stable coin แทนนะครับ อย่างที่บอกไป stable coin จริงๆก็มีความผันผวนเนาะ อันเนี้ยทุกอย่างในการลงทุนเนี่ยเพื่อนๆต้องตัดสินใจเองแล้วก็ต้องยอมรับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นได้ต้องตอบแบบนี้นะครับต้องตอบแบบนี้ ฉะนั้น ส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมชอบคริปโตไหม อย่างที่บอกไปผมเป็นคนชอบเรื่องพวกเกมซะมากกว่า แล้วคริปโตเนี่ยมันตอบโจทย์ในเรื่องของ NFT กับเรื่องของเกมได้นะครับ ผมก็เลยไปสนใจในเรื่องของ NFT ซะมากกว่า ถ้าเป็นเรื่องของคริปโตเดียวๆเนี่ย ผมอาจจะบอกว่า มันขึ้นมันลงได้แค่นั้น แต่ถามว่าชอบไม่ชอบเนี่ย ผมอาจจะตอบตรงนั้นไม่ได้กลางๆเนาะ ไม่ได้แบบไม่ชอบเลย แล้วก็ไม่ได้แบบชอบจ๋าเลย นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเห็นโอกาสในการลงทุนหรือได้แง่คิดในการลงทุนบางอย่างจากคลิปนี้ไปนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้ดูกันได้เรื่อยๆเนาะ ยังไงขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ